สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ตีดันเจี้ยนธาตุชั้นที่ สิบ นะครับ ก็ในวันนี้นะครับจะพามาตีเป็นดันเจี้ยนธาตุดินนะครับ เราจะไม่ใช้ปาดขาว กลยุทธ์ที่ใช้นะครับก็คือใช้ตัวละครกันหมดสติหนึ่งตัว แล้วก็ตัวทำ damage นะครับจะเป็นตัวที่มี skill เผาไหม้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นอีวานนะครับ คุ้มกันหมดสติ แล้วก็ตัวทำ damage นะครับ จะใช้เป็นยูริแล้วก็ราเชลนะครับทำอัตรา critical ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบเก้า แล้วก็บวกแหวนแล้วก็ passive ก็จะครบ หนึ่งร้อย นะครับ ของราเชลก็พยายาม boost damage สูงๆนะครับ ส่วนยูอิใส่มาเพื่อ heal เฉยๆ สัตว์เลี้ยงใช้เป็นโคอาได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมแจกมา ส่วนการจัดระดับ skill นะครับ ก็ใช้ skill บนของราเชลเพื่อลดเกราะบอสก่อน แล้วก็ใช้ skill ล่างราเชลเพื่อให้ติดเผาไหม้แล้วก็ลด damage บอส ต่อมาด้วย skill ล่างยูรินะครับ ที่เหลือก็ให้เกม auto ได้เลย
舞いなさい。華麗に終わりよ。はあ、力が余ってるの？じゃあ私によこしなさい。
skill บนยูรินะครับ ถ้ากรณีที่เป้าหมายติดเผาไหม้นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
あんた、ちょっとうるさいわよ。はあ？
แล้วก็ตัวละครเซตนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตายหรือยังไงนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่มีตายเกิดทั้งสองตัวนะครับ ทั้งยูริแล้วก็ราเชลเลย
演奏楽しんでもらえましたか？
ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาไปก็เกือบหนึ่งนาทีนะครับ